อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอเดียมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ น้องไอด้าค่ะ ที่นางก็กำลังนอน อย่างแสนสบายใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอ พูดเบาๆ เพราะว่านางนอนเห็นไหม นางนอนแล้วนะคะ วันนี้ที่จะมาสอนเขียนคิ้วค่ะเปรเฟอร์โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เราก็เลยจะ แอบดูนางแบบในมุ้งที่ไหนนะใต้เตียง ดูนาง โฟกัสไม่ค่อยได้ตอนนี้ชาร์จอยู่นะ โอเคเขียนคิ้วกันดีกว่า ก็ตั้งกล้องยังไงอะ เฮ้ย ตั้งกล้องยากว่ะ ไม่ดีอะ
แต่ว่าเห็นมือนางแล้วค่ะ
เดี๋ยวหาตั้งกล้องแป๊บนะคะ
แต่ว่าเห็นมือนางค่ะ
มีส่วนเขียนคิ้วกระเด็นกระดอนไปไหนแล้วอะไม่เป็นไรข้างในอีก
อยู่นี่
ตั้งกล้องได้ค่ะ
เอ๊ะอยู่นี่อยู่หยิบไอ้เจ้าก่อน และถามอันนึง จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
มีด้วยกัน
เดี๋ยวว่าได้น้องช่วยมาเต็มๆเลยค่ะ
น้องมาช่วยจับนะคะ มี3อันนะคะ ที่จะใช้ในวันนี้ อันนี้กลุด เหลือเกินแล้วนะคะเป็นสีน้ำตาลแดง อันตามตลาดนัดทั่วไปก็มีขายค่ะ อันนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ สวิตเฮาส์เหรอ แล้วก็อันนี้ของอะไรอ่ะ นี่ห้ออะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
Smile Gift Cosmetic ค่ะ เราจะใช้ด้วยกัน3รูปแบบเลยนะคะ
น้อยด้าเหม็นเหม็น
เริ่มจากอันแรกค่ะ อันใหญ่ไออันเล็กสุดนะ แต่สีเข้มสุดเราจะวาดประมาณปลายหางนะคะ
เหม็นเหม็น
หน้าหลวงเหม็นหน้าหลวงไม่ได้อาบน้ำทีเหม็นทุกวัน ระวังตัวจะสกปรกเพื่อนเขาไม่เข้าใกล้หน้าหลวงนะ ระวังเพื่อนไม่คบนะ
ใครไม่คบกัน
ลุงพี่ลุงเหลิมก็ไม่คบ อย่างเช่นลุงเหลิมไม่คบเพื่อนเพื่อนทุกคนใน เก็บตังเขาก็เหม็นหน้าหลวง
ใครเก็บตังค์ จะทำไม
แล้วเขาก็เหม็นหน้าหลวง
นั่นหลวงทำงานอะไรนี่
ที่ปลายคิ้วเห็นไหม
นั่นหลวง
ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอทำอีกข้างหนึ่งนะเรามาเจอกันอีกข้างนึงได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้อันนี้นะคะ วาดประมาณตรงกลางตรงนี้เลย วาดเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ
แล้วกี่ดำแล้วไม่นะหัวใครบ้านนอกแล้วไง
ไอ้เจ้าจะพาไปเรียนเทศบาลถ้าได้เป็นครูเมื่อไหร่
พาใคร
โรงเรียนเทศบาล
พาใครไปเรียนเทศบาล
อ่ะก็ อ่ะอย่างนี้ โอเคนะขอทำข้างนี้ด้วย
นมให้น้อง
โอเคค่ะ
นมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปหยิบนมขวด
ประมาณนี้นะ
ก่อนค่ะ
เดี๋ยวก็ใช้อีกแท่งหนึ่ง เป็นแท่ง สุดท้ายนะ
อย่าเสียงดัง
สีนี้ประมาณ หัวคิ้วหน่อยอ่ะ งั้น สีมันอ่อนๆไม่ต้องทาเลยมาก ทาให้มันแค่แบบ พอสีก็พอ โอเค เสร็จต่อไปก็ปัดขูดคิ้วด้วยแปรงอันนี้เลย เกียร์ปัดให้มันฟุ้งๆนะคะ ก็เขียนคิ้วง่ายๆค่ะ ประมาณนี้เลย โอเคถ้าเดียทำได้ทุกคนต้องทำได้นะคะส่วนนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พร้อมไปเที่ยวแล้วล่ะจ้ะ